ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมในช่องทุกท่านครับ ทั้งขาจรขาประจำที่ผ่านเข้ามาดูผม กับอสุรกายสล็อต วันนี้ผมอยู่ในหน้าเว็บ เอส ซี จี เก้า วี พี มาครับ ก่อนจะมาเริ่มกันนะครับนะ ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความสนุกสนาน เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ไม่แนะนำให้เล่นตาม การพนันไม่ได้มีเสียนะครับนะ ทุนผมมา เก้าพัน มา ผมขอ bet น้อยๆก่อนแล้วกัน bet สัก หกสิบบาท หมุนแรกว่าไง ตัวสีเขียวเข้า สี่สิบบาท อ่า ผมขอเทอร์โบไปก่อน อ่ะ สัก สามสิบ รอบครับ สามสิบ รอบไม่เข้านี่ปรับ bet แน่นอน อ่า เกมนี้เป็นเกมที่เข้า scatter ยากมากครับ เข้า free spin ยากมาก แต่เข้าแล้วจ่ายแน่นอน สิบหมุน อ่ะเหลือสิบหมุนยังไม่เข้าว่าไงแปดหมุน อ่ะ อักษรจีน อ่ะคุณผู้หญิงสีแดง อ่ะหมดไปแล้ว มาผมขอปรับ bet ขึ้นแล้วกัน ไปที่ bet เก้าสิบบาท อ่ะกดเองครับ มาไง อ่ะคุณผู้หญิงสีแดง สองร้อยสี่สิบ เบ้ารัวๆ อ่ะ มาทุกเบ้าเลยเพื่อน มาทุกเบ้าเลย เบ้าไทยเบ้าจุฬาเบ้ามด อ่ะ scatter หนึ่งตัว อืม พี จี เอ้ย เพื่อน สามร้อยสามสิบ เอง เออเฮ้ย สามร้อยหกสิบ คุณผู้หญิงสีแดง อักษรจีน อ่ะ scatter หนึ่งตัว สองตัว เอ้ย อักษรจีน เฮ้ย เอา เอา scatter สามตัวที่ผมรอคอย มา ใครจะตามนะครับนะ ใครสนใจสมัครนะครับนะ ลิงก์ผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับนะ อ่า หมุนแรกว่าไง อ่ะ กล่องข้าว เจ็ดร้อยห้าสิบ หมุนที่สอง คุณผู้หญิงสีชมพู เอาน่ารักมาก พันสอง คุณผู้หญิงสีแดงได้ไหม ให้ไม่ได้เป็นคุณผู้หญิงสีเขียว พันห้า พันห้าพี่ว่าไงราคาโปรดผมเลย <laughs> เอาโฟกัสที่หน้าเกมดีกว่า ไม่เอาไม่เอา เอา เฮ้ย อักษรจีน ห้าหมุนสุดท้าย ท่วมแน่นอนครับ บอกเลยถ้าตัวแพงเข้า เอาว่าวอีก เพื่อนขอตัวแพง อ่ะ เพื่อนขอกล่องข้าว สวยมาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เหลืออีกสามหมุน ขอคุณผู้หญิงสีเขียวได้ไหม โอ้โห พี จี พี จี ใจดีมากวันนี้ สองหมุนสุดท้าย อ่ะ มา บวกเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ กล่องเข้าไปดีครับเต็มแถวหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าบาทหมุนสุดท้ายว่าไงหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายก็ว้าว เอาแตกมาที่ เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท เอาถือว่าจ่ายดีครับนะเอามาขออีกนิดนึงแล้วกันเอาแปดร้อยแปด แปดร้อยสิบ บาทเอาขออีกนิดนึง พี จี ให้ไหมขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงเออเก้าสิบ บาทอ่ะไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับนะ เจอกันแค่นี้สวัสดีครับ